ของงาน้อยเดียวนึง <laughs> สั่นปอกครับ ต้องสวยบ่ สวยหลังนี้เป็นส่งหมูหมูพี่น้องผม โอ้ตึกตึกเลย รวบรวบเลยเอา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  สวัสดีตอนเช้าๆครับผม หมู่บ้านออกมาเสียบเงียเขียดไว้พี่น้อง สายโน่นทั้งพุ่นนะครับเนาะ ได้ พาพี่พ่อน้องมาเลาะเบิ่งครับผมว่า <laughs> มีผลงานบ่ครับ ว่าได้ ปนได้แก้วบ่ครับผมไปครับ ไปรุ่นเบิ่งเงียเขียดสามสิบหลังครับผม น้ำส่งขึ้นจังน้อยนะครับสายโน่นก็เลย ได้เงียเขียดมาเสียบล่องเบิ่งครับ นี่นะครับหน้า สาย สองสามขั้นนี่นะครับเนาะสองสามไฮช่วงที่ ตรงนั้นจะเป็นน้องครับผมส่งหมูหมูครับนี่ ส่งหมูหมูมีปลาบ่เกี่ยวๆนี่ มันถอนไปแล้วบ่ อ้าวอยู่อยู่ครับผม อยู่อยู่พี่น้องอยู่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 นั่นนั่นนั่น ยินเสียงครับโอ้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  ปลายังครับผมปลายัง ช่อนบ่หลังแรกแหกมันเลย ช่อนปอกบ่ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยละ เฮ้ยละเฮ้ยละ ของงาน้อยเดียวนึง <laughs> ช่อนปอกครับ หลังแรกแหกมันฮะ <laughs> ใส่โอเคครับผม ใส่ปน แต่ว่ากินลึกพี่น้อง ว่าจะเฮ็ดที่ปลดป่าก็บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ อืม <laughs> เบ็ดตรงนี้น้อยนะครับผม โอ้โหหลังนี่ กงคงน่องเลยพี่น้องผม อยู่โอ้ย ต้นเขาติ่งติ่งอยู่พี่น้อง ต้นเขาติ่งติ่งอยู่ครับ อยู่ปะโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่น้องผม อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ มาแล้วครับเติมแต้มที่สอง <laughs> โอ้โหโอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ยึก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  โอ้ นะครับผม แต้มสวยปะ โอ้สวยครับผมตัวนี้ แต้มสวยเลย โอเค อืม เอาละครับผม เอาละครับผมพี่น้อง แต้มที่สวยเลยครับตัวนี้ เต็มกำเต็มกำ มาแล้วครับ แต้มสองเฮา เหยื่อเขียดครับเหยื่อเขียด ในการอยู่ครับผม เฮ้ยเจอเบ็ดดวงน้อยอีกแล้วพี่น้อง เบ็ดเล็กแต่ว่าแข็งอยู่เลยครับนี่ นี่ครับ เบ็ดน้อยๆแต่ว่าความแข็งในการอยู่ครับ เก็บปลาก่อนครับผม ใส่ขึ้นมาสายโน่นโอ้หลังนี้หลังนี้ก็หมบพี่น้องผม หลังนี้ก็หมบหลังนี้ก็หมบ เป็นยังไงเป็นยังไง มีตึกมีตักบ่ครับ โอ้ช่อนปอก ช่อนปอกพี่น้องช่อนปอกช่อนปอกอืม ช่อนปอกเลย เอาละครับผม แต้มที่สามมาแล้วพี่น้องผม ได้การครับมื้อนี้ได้การได้การ ได้การทั้งได้ปลาครับ เก็บปลาก่อนครับผม <laughs> หลังนี้หลังนี้ยังใช้เสียบต่ำไปหน่อยเขียดหงายท้องเลยครับ น้ำก็อยากมีแน่บ่มีแน่นะครับเนาะ บ่อยากไหลปานใด พอเสียบได้อยู่แต่ว่าอยากหกหญ้าจักหน่อย หลังนี้เป็นไง หลังนี้หล่อน บ่หล่อนครับแต่ว่า ก็เงียบเงียบเอ้า ลุกกันไปครับผมพี่น้องหลังนี้ก็ส่งหมบหมบพี่น้องผม โอ้ตึกตึกเลย ตึงรวบรวบเลยเอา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  เอาเอา มาแล้วครับแต้มที่สี่เรา เอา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  เอา เอาเอาอยู่ซื่อ <laughs> ส่วนปอกพี่น้องผม ของหญ้า ฮะ ทะลุเหงือกเลย ได้การครับได้การ มาแล้วแต้มที่สี่แล้ว หลังหนึ่งอยู่มุมเสียงใด เสือขิงนิ่ง บ่มีหยังครับ ห้อยดึงอยู่ ห้อยดึงแต่ว่าบ่ถึกบ่อยู่ นะครับ ต้องใช้ปลาหน่อยเนาะโอ้หลังนี้คือขี้เกี่ยวสูงๆสิพี่น้อง มีปลาบ่ โอ้ตายครับ ตายแล้วหลังนี้ตายแล้ว ถือแต่โดนนี่ ถือแต่ขึ้นหมดแล้วครับผมนี่ ตายจ้อย ช่อนปอก กินลึก เหงือกจากหลายยักน้อยนะ ป่าย่ามนี้ เมือกหลายครับผมเมือกหลายข้าวหลายเนาะ โอ้ป่าก็เริ่มแปลนออกแล้ว สงสัยจะได้ไปกรีดยางต่อแล้วครับผม ไปครับ หลังนี้ กงดงอยู่ เก็บเบ็ดครับผม มีป่าก็เก็บ ไว้ หาได้ใส่หารุ่น เป็นไงครับผม ตัวนี้หน่อยนี่ก็สามารถกิน กินเหยื่อเขียดไปได้ครับผมนะ ดู สุดยอดเลยปลาปลาไหมครับผมตอนนี้โปรมือนี่เนาะ หลังนี้ก็ปลอน เริ่มจะเงียบแล้วครับผม เดี๋ยวเห็นป่าแล้ว สายนี่เป็นแต่มีป่านะครับเนาะ เพราะว่าข้างใต้ไปเห็นกับมิตรหนองสะ ป่าคือพอขึ้นมาฮอดพี่ หรือไปทางไหนว่าป่ากัน แต่ว่าสายโน่นเมื่อกี้นี้ได้การอยู่ครับ เก็บเขียดไป ตัวใดส่ง แข็งแรงก็เก็บไว้นะครับ ใส่มือรุ่น ต่อครับผม โอ้ยจะเขียดแล้วพี่น้องผม ของกอเขา ใบเขาอยู่นี่ หลอนซื่อๆ หลังนี้ ปลาหน่อยมัน แหบเหลือแต่หัว เหลือเบ็ด หาหกหลังครับผมสายๆนี่แหละ ลงไป แล้วก็อ้อมมาหารถนี่เนาะ ไปครับไปรุ่นน้ำกันว่าที่มีแต้มบ่ โอ้ยหลังนี้บ่หล่อนครับผมเฮียยังหาวดองดองอยู่ ตินดองดองเลยเฮีย โอ้สองหลังนั่นก็ <laughs> ซื้อคิงนิ่งอยู่ เป็นยังไงบ่นี่เอา คือว่ามีเห็นหยัง บ่มีป่าแล้วบ่หน้าให้นี่ หลังนี้ก็บ่หล่อนพี่น้องเฮียก็ยังหาวคือกัน โอ้ ปลดเงียไว้ก่อนครับเงียโตงามอยู่หาวดีอยู่ โอ้ครับผม สรุปผลงานพี่น้อง ก็ได้อยู่นะครับเนาะ ใส่สวยๆตัวหนึงอยู่ โอ้โห นะครับ ต้องไข่แหน่ตัวหนึ่ง แล้วก็ ซ่อน โอ้ตาย ปลาหกตัวครับผม แล้วก็ ปลาน้อยเนาะ เป็นปลาตายเครื่องหนึ่งผลงาน ก็โอเคอยู่ครับผมเนาะเพราะว่า เออผมก็ มาใส่ตอนประมาณสามทุ่มเมื่อคืนเนาะสองทุ่มกว่าสามทุ่มเพราะว่าไปไต่เขียดมากว่าจะออกมาเสียบเงียเนาะเสียบเบ็ด เขียดก็เหลือพอสมควรนะครับผม ประมาณสัก เศร้าอยู่เนาะเดี๋ยวไปลงไม้ไม้ครับ มือรุ่นก่อนมือได้ว่างเล็กน้อยสองสามมือเนาะถือว่าบ่แห้วครับผม <laughs> ได้การอยู่นี่สำหรับเหยื่อเขียดเนาะช่วงนี้ปลาก็จะเริ่มจะเริ่มกินเหยื่อลอย อ่าเหยื่อเขียดเหยื่อจิ้งหรีดน่าจะโอเคนะครับ แต่มีแดดจังน้อยปลาจะกินดีครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหาอยากหากินใกล้ๆบ้านนี่ละเพราะว่า เขาออกมา สามทุ่มกับว่าเสียบเบ็ดเสียบเหยื่อเลยเนาะ เพราะว่าคนช่วงนี้ก็บ่อยากบ่ใครหากินมาได้ครับผม อาจจะเงียบๆเพราะว่าปลา บ่ได้ <laughs> ก็บ่จักเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะ หาอยากหากินทางใดพี่น้อง ทีมงานก็ยังติดธุระ บ่ได้แล้วอยู่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกัน คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้อง เริ่มกันนะครับเด้อ